สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้แชร์ประสบการณ์ติดตั้งเครื่องชาร์จ MG ให้กับเจ้า Maxus 9 นะครับก่อนอื่นนะครับจะบอกว่าเจ้า MG Maxus 9 เนี่ยรองรับระบบการชาร์จแบบ AC นะครับเป็นแบบ 11 กิโลวัตต์ถ้า 11 กิโลวัตต์ก็คือจะเป็นบ้านต้องระบบไฟแบบ 3 เฟสนะครับส่วนถ้าใครบ้านใครเป็นแบบเฟสเดียวนะครับก็จะติดตั้งชาร์จได้ที่กำลัง 7 กิโลวัตต์นะครับซึ่งวันนี้ผมติดเรียบร้อยแล้วตัวนี้เครื่องนี้เป็นแบบ 7 กิโลวัตต์นะครับอันนี้ AC Wall Box Charger นะครับ ไฟ 230 โวลต์บวกลบ 20% กระแสไฟ 32 แอมป์นะครับ นี่ Rate Power 7 กิโลวัตต์นะครับกันน้ำแบบ IP55 ข้างในนี้เห็นช่างเขาแจ้งว่าเป็นมีกันดูด RCD Type B อยู่นะครับ ที่เขาติดตั้งในชุดแถมมากับของ MG นะครับที่ไม่ได้เสียค่าแรงไม่ได้เสียอะไรเพิ่มก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ Consumer Unit ตัวนี้ พร้อมสายไฟเดินไม่เกิน 15 เมตรนะครับไปดูว่าผมเดินมาจากไหนนะครับไล่ย้อนมานะครับอันนี้สายฝั่งนี้นะครับ ด้านขวานะครับขึ้นฝ้านะอันนี้เดินลอยนะครับปึ๊บ นี่แล้วก็ต่อมาครับอันนี้เป็นเส้นด้านล่างนะครับด้านบนเป็นของ BM นะครับด้านล่างเป็นของ MG ต่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต่อบล็อกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เจาะเข้าผนังไปนะครับแล้วก็ทะลุเข้ามา ใต้ฝ้านะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่คือตู้ไฟ ของบ้านผมนะครับเราช่างก็เดินสายต่อลงมาจากเพดานนะครับลงมาทางนี้ตืดแล้วก็เข้าทางนี้นะครับ แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นใช้ของ ABB 40 แอมป์นะครับนี่ ขึ้นว่า C40 นะครับตัวขวาสุดที่มีแถบสีแดงๆนะครับ อันนี้เป็นการเดินแบบวงจรที่ 1 นะครับไม่ได้ไป ทำเป็นวงจรที่2นะครับโดยการติดตั้งของผมเป็นแบบเดินวงจรที่1นะครับไม่ใช่เดินวงจรที่2นะครับที่ผมเดินวงจรที่1เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับที่บ้านผมเป็นมิเตอร์ไฟ 15/45 อยู่เขตการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็ได้ทำการขอขยายมิเตอร์จาก 15/45 นะครับกลายเป็น 30/100 นะครับโดยสิ่งที่ต้องเปลี่ยนของบ้านนี้นะครับมีอยู่ 2 อย่างนะครับอันดับที่ 1 ก็คือ main breaker ของบ้านนะครับเปลี่ยนจากที่รองรับ 45 กลายเป็น main 100 นะครับแล้วก็ตัวกันดูดนะครับจากเคยรองรับ 45 แอมป์ก็ต้องขยับขึ้นมาให้เท่ากับ main นะครับคือสามารถรองรับกันดูดที่ 100 แอมป์นะครับโดยที่สายไฟนะครับเป็นสายทองแดงสายเดี่ยวนะครับเบอร์ 35 นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เป็นเบอร์ 35 อยู่แล้วคือไม่ได้ทำอะไรก็คือมีเปลี่ยนแปลงแค่ main breaker แล้วก็กันดูด 2 อย่างเท่านั้นนะครับโดยค่าเปลี่ยน main breaker กับกันดูด 2 อย่างนี้อยู่ราวๆประมาณ 6,000 บาทรวมค่าแรงนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เลยเป็นเหตุให้ผมไม่ได้เดินวงจรที่ 2 เพราะว่าวงจรที่ 2 ค่าใช้จ่ายอยู่โดยประมาณ 12,000 บาทนะครับถัดมานะครับสิ่งที่ ติดตั้งมานะครับในแพ็กเกจมีคือตู้ในตู้นี้นะครับจะมีแค่2ตัวนี้นะครับมีเป็น main breaker ของตัวนี้ครับขนาด 40 แอมป์ยี่ห้อ ABB นะครับ แล้วก็เป็นกันดูดขนาด 50 แอมป์นะครับช่างแจ้งว่าตัวนี้เป็น Type A นะครับ 30 มิลลิแอมป์ตัวนี้ส่วน2ตัวนี้นะครับ2ตัวขวาตัวนี้ Siemens 40 แอมป์นะครับตัวนี้ผมเอาไว้ต่อเป็นของ Power Plug อันนี้นะครับเพราะผมมีเซนคาอีกเครื่องหนึ่ง 40 แอมป์ ส่วน C20 ตัวนี้ 20 แอมป์ยี่ห้อ ABB นะครับผมต่อแยกมาทางนี้นะครับ ลงมาเป็นปลั๊กคู่กราวนะเผื่อในกรณีเราใช้ที่ชาร์จ Emergency ข้างในเนี่ยจะเป็นสายเดี่ยว THW เบอร์นี้นะครับ ใหญ่ก็ประมาณนี้ครับเบอร์ 4 รองรับกระแสนะครับเกิน 20 แอมป์แน่นอน แต่ว่าคุมเบรกเกอร์ตัวนี้ครับที่ปลั๊กคู่กราวตัวนี้แค่ 20 แอมป์นะครับตัว ABB 20 แอมป์ตัวนี้ ถ้าใครคิดจะเดินนะครับอย่างน้อยๆ THW นะครับเบอร์ 2.5 ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ว่าปลั๊กคู่กาวตัวนี้โดยทั่วไปแล้วมาตรฐานจะรองรับแค่ 16 แอมป์นะครับอย่าชาร์จเกิน 16 แอมป์นะครับเพราะว่าถ้าเกิน 16 แอมป์ตัวนี้ละลายแน่นอนเพื่อความปลอดภัยแล้วถัดมาตรงนี้ลงมาด้านล่างนี้นะครับ ปึ๊บเขาตอกสายกาวลงไปนะครับ ตอกแท่งกราว ลงดินไปเลย ช่างแจ้งว่า เราจะต่อสายกาวเข้ากับตู้ main breaker ของที่บ้านของเดิมบ้านเราก็ได้หรือจะต่อลงใหม่ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าตอกลงใหม่ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าค่าความต้านทานอะไรพวกนี้ จะดีกว่าเพราะว่ามันหนึ่งมันสั้นมันใกล้กว่าก็เลยเลือกให้ตอกลงตรงนี้นะครับ ซึ่งความสวยงามอาจจะสู้ แบบเรียบร้อยไม่ได้ซึ่งเครื่องชาร์จอันซ้ายเนี่ย ใช้สายกาวเดียวกับตู้ main หลักของบ้านนะครับสเปคสายไฟนะครับข้างในเนี่ยครับตรงนี้เป็นสายไฟ VCT นะครับ เบอร์ 10 นะครับ เดินจากเข้ามาข้างใน เครื่องชาร์จนะครับ ส่วนสายไฟที่เข้ามาจากตู้ main นะครับตรงนี้ เป็นเบอร์ 10 สายไฟเดียวนะครับ THW ยี่ห้อ ไทยาสกินะครับ ก็ตรงนี้ที่ทำเพิ่มไปก็ใช้ สายไฟเดี่ยว THW นะครับยาสกิเบอร์ 10 เช่นเดียวกันอันสุดท้ายอันนี้ผมซื้อมาเองนะครับ เป็น กล่อง Consumer Unit แบบ 4 ช่องนะครับของ ABB แล้วก็ อันนี้เป็น Wi-Fi Breaker นะครับเป็นแบบ C63 นะครับก็คือ 63 แอมป์นะครับที่ปกติมันจะมีแบบเบอร์ 20 แอมป์ 40 แอมป์ 50 แอมป์ 63 แอมป์นะครับเลือก 63 เพราะว่า 1 ให้มันใหญ่ไว้ก่อนนะครับขนาดเกินอยู่แล้วนะครับขนาดกระแสเยอะแสดงว่าข้างในมันต้องทนกระแสได้เยอะเพราะว่าเวลาเราชาร์จรถเนี่ยมันเป็นเวลานานความร้อนสะสมค่อนข้างสูงแน่นอนผมก็เลยเลือกตัวที่มัน สูงไว้ก่อนนะครับทำไมไม่เลือกพอดีนะครับเพราะว่ายังไงเวลาเราชาร์จครับมันก็ผ่านเบรกเกอร์ที่มันคุมของมันตัวมันเองได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าจะชาร์จไงก็ผ่านตัว 40 แอมป์ตัวนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเล็กมันคุมตัวใหญ่อยู่แล้วไม่เป็นไรคือยังไงก็คุมที่ตัวด้านล่างอยู่แล้วครับตัวที่เราจะชาร์จแน่นอนเดี๋ยวเรามา on เบรกเกอร์นะครับ อันนี้ตัวนี้เราจะ on ด้วย manual ก็ได้นะครับ หรือว่า on แบบ Wi-Fi ก็ได้นะครับ ตอนนี้สีแดงดับอยู่นะครับ นี่นะครับในแอปผมจะ on ให้ดูนะครับ ดูนะครับ On เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมจากสีแดงกลายเป็นสีฟ้าแล้ว นี่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ on กันดูดนะครับ
Hello, welcome to use MG Charging Wall Box.
พอเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสีแวบๆๆๆที่เราเปิดเครื่องชาร์จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปชาร์จกันนะครับ ส่วนสายตัวนี้เขาช่างแจ้งว่าตัวนี้ สายชาร์จยาวอยู่ที่ 7 เมตรนะครับ แล้วตัวนี้ยังต้องใช้การ์ดเขาจะให้การ์ดมาทั้งหมด 2 ใบนะครับ เก็บให้ดีๆ แล้วถัดมาเดี๋ยวจะต้องไปเขาเรียกว่า ยกเลิกการใช้การ์ดในแอปนะครับ MG iSmart นะครับเดี๋ยวลองชาร์จกันนะครับ หัวตัวนี้เป็นหัวแบบ Type 2 นะครับ เวลาชาร์จนะครับ ต้องทำสายให้ คลายสายไม่ให้มันม้วนนะครับ เพราะว่าเวลาม้วนเนี่ยจะทำให้เกิดความร้อนสะสมที่สายนะครับ นี่ 7 เมตรนี่ก็ยาวเหมือนกันนะครับ ก่อนจะชาร์จนะครับปลดล็อกรถก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดฝาชาร์จได้นะครับ แล้วก็ดึงฝาชาร์จ นี่คือหัว Type 2 นะครับ ที่ชาร์จที่บ้านเสียบนะครับ แน่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เครื่องชาร์จ จะมีการกระพริบไฟสีขาวนะครับ ถ้ากระพริบสีขาวแสดงว่าเครื่องพร้อมที่จะชาร์จแต่ยังไม่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกด ล็อกรถนะครับ ล็อกรถก่อนนะครับ กดล็อกรถเรียบร้อย สถานะก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการนะครับ
Successful authorization.
ถ้ามีคำว่า successful
Charging.
อันนี้ก็เริ่ม charging เขาบอกว่า charging แล้ว เริ่มชาร์จแล้ว ไฟก็จะเปลี่ยนจากสีขาวกระพริบกลายเป็น สีขาวค้างนะครับ มันก็จะมีไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไฟแบบสีแดง ถ้าสีแดงหมายความว่าต้องมีอะไรผิดปกตินะครับ ให้เราหยุดชาร์จก่อน การหยุดชาร์จสามารถทำได้สองอย่างก็คือกดปลดล็อกรถหรือเอาการ์ดแตะก็ได้นะครับ
Successful setup.
ตอนนี้ หยุดแล้ว ที่เครื่องกระพริบสีขาว ที่ข้างเครื่องนี้มีปุ่ม emergency นะครับ มันจะเป็นไฟแบบนี้ที่ผมจะบอกให้ดู เป็นสีแดงกระพริบกระพริบนะครับ อันนี้แปลว่ามีปัญหานะครับ ถ้าจะชาร์จต่อก็ กดล็อกรถหรือแตะการ์ดนะครับ
Successful charging.
ลืมแจ้งไปว่าทำไมผมถึงติดตัว Wi-Fi Breaker เพราะว่าบ้านผมครับเป็นมิเตอร์ที่ TOU เรียบร้อยแล้ว เวลาเราชาร์จเนี่ยจะต้องชาร์จตามเวลาหลัง4ทุ่มถึง9โมงเช้าจะทำให้ค่าไฟในการชาร์จเราถูกลง ค่าไฟถูกของช่วง off peak นะครับของมิเตอร์ TOU จะอยู่ช่วงหลัง4ทุ่มจนถึง9โมงเช้าในวันธรรมดานะครับ ค่าไฟถูกทั้งวันเลยนะครับ ในกรณีวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แต่ว่าวันหยุดชดเชยครับจะไม่นับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบอกให้ว่า วันหยุดชดเชยที่ราชการกำหนดขึ้นมาครับต้องเช็คให้ดีๆว่าเป็นวัน off peak ค่าไฟถูกหรือเปล่า ถ้าให้ชัวร์นะครับ มาเช็คที่มิเตอร์เราว่ามิเตอร์เราขึ้นเครื่องหมาย T2 หรือเปล่า ก็คือ T2 มันน่าจะย่อมาจาก time 2 time 2 คือ off peak แต่ถ้าเป็นขึ้นมา T1 หมายความว่าเป็นช่วงค่าไฟแพงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรดูนะครับ คือเวลาของมิเตอร์นะว่าใช่เวลาปัจจุบันหรือเปล่าวันที่ด้วยนะครับ นี่วันนี้คือวันพฤหัสนะครับ6โมงกว่านะครับ เป็นเวลา on peak ค่าไฟแพง นี่นะครับที่มิเตอร์นี่ขึ้น T1 เห็นไหมครับ T1 T1 แปลว่าช่วง on peak ค่าไฟแพง ถ้า T2 เนี่ยค่าไฟถูกนะครับ off peak นะครับ เดี๋ยวเรารอเวลาเขาขึ้นก่อน นี่นะครับสาย main สายเดี่ยวเบอร์ 35 เป็นแบบทองแดงนะครับ นี่อยู่ใต้มิเตอร์นะนี่ ตรงนี้เขียนว่า1คูณ35นะครับ นี่นะครับวันนี้วันที่ 22 เดือน 6 2023 นะครับ แล้วก็เวลา 18.15 นะครับ แต่ว่าเวลาจริงๆเราตอนนี้อยู่ประมาณ 18:15 ก็ตรงกันอยู่นะครับ โอเค ใกล้เคียง ถ้าเวลาที่มิเตอร์กับเวลาจริงนะตรงกันนะครับ ผมจะแนะนำเวลาเริ่มชาร์จก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 นาทีเผื่อไว้นะครับ แล้วก็จนถึงประมาณ 8:55 เราเผื่อ error ไว้ 5 นาทีนะครับ เอาไว้ชัวร์ๆสบายๆกันเหนียวไว้จะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมในกรณีที่เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแบบผม จะมีผมซื้อเบเกอร์มาประมาณ 1,100 หรือ 1,200 เนี่ยซื้อใน Shopee กล่อง Consumer ของ ABB ก็ 400 ใน Shopee เช่นเดียวกัน อันนี้ Power Plug เป็นแบบอันนี้ตัวเมียนะ อันนี้เป็นตัวเมีย แบบยึดผนังก็ประมาณน่าจะสัก 50 บาท 100ปลั๊กคู่กาว พานา 100ฝาปิดกับกล่องก็อีกสักประมาณ 20 บาท ส่วนที่เหลือจะเป็นค่าแรงแล้วก็ค่าท่อค่าสายไฟนะครับคร่าวๆนะครับผมคิดว่าประมาณ 2-3 พันบาท ก็จะได้ออปชันเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะติดตั้งเครื่องชาร์จ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไปด้วยครับถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ MG Maxus 9 ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ หากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ